สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสาระ HR Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามยอดฮิต 2 ข้อเกี่ยวกับ กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งจะมีผลบังคับใช้เต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป EP นี้จะทำให้คุณเข้าใจทั้งสิทธิของลูกจ้าง และหน้าที่ของนายจ้าง อย่างครบถ้วนครับคำถามที่ 1 ในกรณีไหนที่ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง คำตอบคือ ลูกจ้างจะได้รับเงินจากกองทุนในกรณีที่นายจ้างไม่สามารถจ่ายเงินตามสิทธิแรงงานได้ เช่นค่าจ้างค่าชดเชยหรือค่าล่วงเวลา โดยต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ กรณีที่เข้าเงื่อนไข นายจ้างเลิกกิจการแต่ไม่จ่ายค่าจ้างค่าชดเชย หรือสิทธิอื่นตามกฎหมาย ศาลสั่งล้มละลายหรืออยู่ระหว่างฟื้นฟูกิจการและยังไม่ได้ชำระค่าจ้าง มีคำพิพากษาให้นายจ้างจ่ายแต่ไม่สามารถยึดทรัพย์หรือบังคับคดีได้ ไม่สามารถติดต่อกับนายจ้างได้เช่นหลบหนีปิดกิจการหรือไม่มีที่อยู่แน่นอน ประเภทเงินที่สามารถขอรับได้ ค่าจ้างที่ค้างจ่ายไม่เกิน 6 เดือน ค่าชดเชยกรณีเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าล่วงเวลาค่าทำงานวันหยุด เงินอื่นใดตามสิทธิในกฎหมายแรงงาน วงเงินสูงสุดที่สามารถได้รับ ไม่เกิน 180 วัน หรือไม่เกินยอดที่นายจ้างค้างจริงแล้ว แต่ว่าข้อใดต่ำกว่า ขั้นตอนที่ลูกจ้างต้องดำเนินการ ยื่นแบบคำขอรับเงินสงเคราะห์แบบสกล 3 สกลเศษ3/1 หรือสกลเศษ3/2 แนบหลักฐานเช่นสัญญาจ้าง หนังสือเลิกจ้าง คำพิพากษาศาล และอื่นๆ ยื่นที่สำนักงานแรงงานจังหวัด หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คำถามที่ 2 ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าจ้างตามผลงานเช่น เงินค่าเที่ยว ต้องหักเข้ากองทุนด้วยหรือไม่ คำตอบคือ ต้องหักครับ เพราะค่าจ้างตามผลงานถือเป็น ค่าจ้าง ตามนิยามในกฎหมายแรงงาน รายการที่ต้องรวมในการคำนวณค่าจ้างเพื่อส่งเงินสมทบ เงินเดือนประจำ ค่าคอมมิชชั่น เงินเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย เงินค่าเที่ยว เช่นพนักงานขับรถหรือพนักงานขนส่ง ค่าล่วงเวลา OT ค่ากะ ค่าทำงานวันหยุด โบนัสที่จ่ายประจำและมีลักษณะคล้ายค่าจ้าง สำหรับรายการที่ไม่ต้องรวมคำนวณค่าจ้างเพื่อส่งเงินสมทบ เบี้ยเลี้ยงที่จ่ายตามภารกิจที่ไม่ใช่ค่าจ้าง ค่าเดินทางที่เบิกจ่ายตามจริง ค่ารักษาพยาบาลหรือสวัสดิการอื่นที่ไม่ถือเป็นรายได้ประจำ ขอสรุปสั้นๆสำหรับ HR และนายจ้าง ค่าจ้างทุกประเภทที่ลูกจ้างได้รับตามผลงาน ต้องนำมารวมคำนวณเพื่อหักเงินเข้ากองทุน หัก 0.2% จากค่าจ้างลูกจ้าง นายจ้างสมทบอีก 0.2% ส่งเงินเข้ากองทุนตามแบบฟอร์มสกล3ทุกเดือน หวังว่า EP นี้จะช่วยให้ทุกท่าน เข้าใจกฎหมายใหม่เกี่ยวกับกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างได้มากขึ้นนะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ